เหมือนพี่เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ5 นาทีนะ พี่เวลาเรา พับขึ้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ต้องถอดออกใช่ไหม
แปะ
แต่ไว้
หาผ้าใบมา
ก็ล็อกเลยครับ
แล้วก็กดทำแบบนี้ฟัง
แค่นี้ก็อยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่
เยอะนะครับพี่ คานเนี่ยสามารถถอดออกได้
อ๋อ
นะฮะมันจะมีหูร้อยเหมือนเป็นพวกตาไก่ถอดทุกเส้นเลย
ครับ
แล้วก็กลุ่มของสูงแต่
อย่างนี้ แบบนี้ นี้ ง่ายไหม สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เพื่อนๆช่องอ้ายจ๊อดคนขอนแก่นนะครับวันนี้เราก็จะมาติดผ้าใบนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อ เวลาขึ้นของลูกค้านะครับแล้วจะได้มีที่กันสินค้าของลูกค้านะครับจะได้ไม่ต้องเป็นอันตรายหรือแบบร่วงหรือเสียหายระหว่างขนส่งนะครับแล้วเราไปดูกันว่า อุปกรณ์ที่เรามาติดนะครับมันติดยากขนาดไหนแล้วมันจะดีไหมนะครับไปดูกันเลยครับ ร้านอะไรนะพี่เปียกผ้าใบขนส่งไม่ใช่ผ้าใบปิดท้าย รถกระบะ เปียกอะไรนะสักอย่างนี่แหละ <laughs> เรามาดูกันนะครับ ของผมก็จะเป็นรถ Ford XLT นะ4 ประตูนะครับ ปี 2018 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เหมือนพี่เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ5 นาทีนะ
จ้า ร้านเปียกผ้าใบอยู่สวนหลวงวิวนะคะ
ดีครับ รีวิวได้พี่แนะนำได้ครับพอดี
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> โอเคครับ
มาจากเพจอะไรหรือเปล่าคะ
มาจากช่องอ้ายจ๊อดคนขอนแก่นครับพอดีทำเกี่ยวกับลาล่ามูฟอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค ได้ได้
เผื่อ
ได้ค่ะ
คนเขาเข้าไปดู
ได้ครับได้ครับ
ครับ พอดีผมดูใน รีวิวด้วยแหละตามมาดู ร้าน
ยางมาพูดครับยาง
พี่เวลาเรา พับขึ้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ต้องถอดออกใช่ไหม
ถอดออกทุกครั้งพี่ไม่งั้นมันสามารถหลุดร่วงหล่นหายได้ตลอด
อ๋อ
ถ้าไม่ถอดออกอันนี้เราก็แถมรัดไว้ให้เผื่อพี่อยากยิงถ้าไม่ยิงถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง
อ๋อ
liner จะเป็นรูนะแต่มันไม่ถึงจุดสีรถมันแค่ตีตุ๊กแกกับ
อ๋อแค่แบบให้มัน
liner เกาะเฉยๆอันนี้แถมไว้ให้ครับ
ล็อก ได้พี่
ออกก่อนทีละข้างข้างละ10 นาที
อันนี้จะเป็นตัวพับตรงไหนก็ได้นะครับพี่เช่นสมมติพี่พับประมาณนี้ ไม่คลองกันเหลือไว้คนนั่งท้ายวิธีใช้คือมีฝั่งนี้
ครับ
ถ้าฝั่งนี้พี่เอาฝั่งนั้นไม่เต็มอ่ะแปะ
แต่ไว้
หาผ้าใบมา
ก็ล็อกเลยครับ
แล้วก็กดทำแบบนี้ฟัง
แค่นี้ก็อยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่แต่ความเร็วปกติแต่ถ้าพี่ใช้ตัวนี้ต้องถอดตัวนี้ออกนะพี่ไม่งั้นร่วงหล่นหายแน่
แต่ถ้าเอาง่ายๆก็คือติดทุกครั้งจะได้ไม่ต้องถอดหลายครั้งหลาย
อันนี้ผมจะใส่ไว้ให้ในคันนะครับ
เรียกว่า ได้พี่ ที่บอกว่าอะไรนะที่บอกว่าเวลา เราของมันเยอะๆใช่ไหมให้ถอดตรงนี้ออกใช่ไหมพี่
ถอดที่นี่ก็ได้ครับพี่
เวลาของเยอะๆนะครับพี่ คานเนี่ยสามารถถอดออกได้
อ๋อ
นะมันจะมีหูร้อยเหมือนเป็นพวกตาไก่ถอดทุกเส้นเลยแล้วก็คุมของสูงแต่มันจะปิดไม่ถึงตรงนี้ก็คือทุกอย่างคือต้องถอดหมด
ครับ อืม เราก็ต้องเอาเชือกร้อยใช่ไหมที่ผมดู
ใช่ครับผมเอาเชือกร้อยแล้วก็ถอดทุกอย่างครับผม
ครับโอเคได้พี่ ลองปิดดูพี่
ใช้งานง่ายๆครับ
ง่ายพี่
ไม่มีอะไรมากเลย
โอ้
เวลาดึงให้ mark มุมก่อนไว้นะครับ mark มุมท้าย
ครับ
mark มุมท้ายแล้วก็มาไล่ด้านข้าง ประมาณนี้ แล้วก็มาดึงด้านท้ายทีหลังครับผม
เอาเรื่อง ดีอยู่โอ้มีเยอะอยู่นะพี่ เยอะมีทุกรุ่นเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับผมตัดตรงรุ่นครับผม
นี่ครับพี่
ตรงรุ่นนะพี่
ใช่
เสร็จแล้วครับพี่
เรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยครับผม
ชำระเงิน
ขออนุญาตถ่ายรูปรถเหรอครับอย่าเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนให้นะครับ
<laughs> ได้พี่ เรื่องทุกคนได้อยู่นี่แหละ เอาเลย
ก่อนครับพี่
เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมง่ายมา
ไวเหมือน
โคตรไว ยังไม่ถึง เอาจริงนะให้เต็มที่ไม่ถึง3 ถึง 5 นาทีประมาณนี้ไม่ถึง5 นาทีอะไวมาก มืออาชีพเกินอะอย่างไวอะ เอาเรื่องนะ
แล้วรับประกันปะ
เขารับประกันอยู่เขามีรับประกันมันจะมีรายการรับประกันอยู่ครับเดี๋ยวต้องไปดูใน เพจนะในไลน์เขานะเขามีบอกอยู่นะครับ เรื่องตะเข็บเรื่องอะไรเงี้ยมีรับประกันอยู่นะถ้ามันเสียหายนะครับ
เราต้องสแตมป์ต้องอะไรปะที่มีแบบ
ไม่ต้องไปเลย นะครับก็ถือว่า ดีอยู่ทุกคน ดีไม่ดีเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ใครนะครับที่อยากติดแบบผมนะ ทักหาผมนะครับเดี๋ยว ผมบอกรายละเอียดนะ เป็นไง หรือเปียกผ้าใบเปียกผ้าใบนะครับ บอกเลยว่ามาจากช่องอ้ายจ๊อดคนขอนแก่นนะครับไม่มีส่วนลดนะแค่เท่ากันนะครับเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้
เท่ากัน
สูงมากนะครับมันก็กลางๆนะทุกคน เราต้องมีของมันต้องมีนะครับผมแนะนำให้แล้วนะครับอยู่ ตรง อะไรนะ เดี๋ยวตรงไปปะ เฮ้ยมันต้องเลี้ยวหนีดีป่ะ
ใช่ใช่
อยู่ ตรงเฉลิมพระเกียรตินะครับไม่ไกลนะครับ
ทีนี้แหละ งานอะไรนะ
งานฝนตกมาเถอะ
งานฝนตกมาเถอะ
ไม่ต้องกลัวรับหมดอ่ะมีผ้าคลุมให้เรียบร้อย
พี่มีผ้าใบไหมอย่างงี้
ไม่ต้องห่วงมี
มีแล้วนะ
ราคาอยู่ที่
อะไรนะพี่มีผ้าใบไหมค่าส่งเท่าไหร่คะ
1,800นะครับ อะไรนะ
ค่าส่งเท่าไหร่คะ
ค่าส่งคือ
ผ้าใบติดผ้าใบมา1,800ค่าส่งเท่าไหร่คะ
ค่าส่ง200 ของมันต้องมีไว้ใช้ด้วยทุกคน สบายใจละมีผ้าใบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ต้องมาดูว่ามันใช้งานยังไงก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเราจะถอดใช่ไหมครับผมไม่รู้นะรีวิวแบบ เราก็ถอดอย่างนี้เลยนะครับ ถอดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะคุณผู้ชม เห็นไหมครับผมก็ลื้ออย่างนี้เลย ถอดอย่างนี้เลยนะมันเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ถอดไปเลยนะครับ ถอดให้หมดนะครับ ถอดให้หมดเลย ปึ๊บนะครับ ที่ผมดูจากพี่เขาทำนะแล้วก็ม้วนเลยนะครับ ม้วนยังไงอะ ม้วนอย่างนี้เหรอ ยังไงวะ อย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่าทุกคน อย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่า ประมาณนี้หรือเปล่าแล้วก็ จะมีตัวล็อก เดี๋ยวเราต้องเอาอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่จะมีตัวล็อกเอาวางประมาณนี้นะครับ แล้วก็สายนะครับ ก็ล็อกอย่างนี้ ใช่ปะใช่แหละ เนี่ยล็อกอย่างนี้ ให้ฝั่งนี้ด้วยนะ ถ้าเราใช้งานนะ ปรับได้นะสายปรับได้นะครับ ประมาณนี้หรือเปล่านี่ ประมาณนี้ ง่ายๆนะอ๋ออันนี้ ตัวล็อกมันเราก็ปรับสายลง ตึงไปใช่ปะ โอเค ที่ดูในคลิปนะ ทำเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ถ้าเราจะใช้งานใช่ปะ ปลดออก แล้วก็อย่างนี้ ถ้าเราจะล็อกแค่ครึ่งใช่ปะ แล้วก็อย่างนี้ ยังไงอะอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ สมมติใช้งานแค่ครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ สมมุตินะติดแล้วก็ล็อกอย่างนี้จบ เราล็อกไว้นี่ก่อน ถ้าเต็มใบก็ พี่เขาบอกว่าเราต้องยึดตรงนี้ก่อน ยึดตรงนี้ก่อน ไม่ต้องตึงมาก ก็ไล่ ตรงนี้ ไล่ตรงนี้ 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 ไล่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ไล่ตรงนี้ ไล่ตรงนี้ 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 ไล่ตรงนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ อย่างนี้ แบบนี้ นี้ ง่ายไหม เรียบร้อย นั่นดี เดี๋ยว เมื่อกี้ดึงแรงไป อย่างนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ประมาณนี้แหละ ดูแล้ว เนี่ยดีแล้ว จังหวะสุดท้ายนี่ดึงอย่างนี้นะดึงให้มันตึง ร้อย ผมว่าก็ดีอยู่นะ ได้เลยนะ โอเคทุกคนประมาณนี้แหละแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคนอ่ะพับแล้วนะอย่าลืมเอาไอ้นี่นะ ออกให้หมดนะด้านข้างแล้วก็ ด้านหลังนะครับ ตัวยึดตีนตุ๊กแกนะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปกัน